สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยานิดจะพาเพื่อนๆมาทำหมกหม้อหน่อไม้นะคะ ยานิดก็ได้หน่อไม้ที่ว่าเป็นหน่อไม้แห้งตากแห้งนะคะ เอาไปต้มกับน้ำใบยะนางแล้ว ก็ที่เหลือจากที่ว่ายานิดทำซุปหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือยานิดใส่เห็ดลงไปด้วยนะคะ เห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปู ดำนะคะเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่หมูนะคะ ใส่หมู แล้วก็มีข้าวเบื่อนะคะพริกข้าวเบื่อแล้วก็ หอมแดงนะคะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาเกลือแล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็ผักนะคะ ผักอันนี้เขาเรียก ที่นี่เขาเรียกซาลารี่นะคะเพื่อนๆก็ประมาณผักขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ ประมาณนั้นนะคะทีนี้ก็ไปซื้อ ได้ผัก สะระแหน่มาสวยมากเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะคะ เพื่อนๆสะระแหน่งามมากนะคะ ได้สะระแหน่แล้วก็ได้ นี่ไงที่ว่าซาลารี่นะคะ ได้ความเขียวนะคะหอมนะคะใส่แกงจืดก็อร่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ได้ผักงามมากก็เลยเอามาอวดนะคะเพื่อนๆเราก็จะทำการ ตั้งหม้อเลยนะคะ ลงกระทะเลย หมกหม้อหน่อไม้นะคะทีนี้ก็จะทำแบบง่ายๆนะคะทำแบบ วิธีแบบง่ายๆจะใส่หมูลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะคั่วหมูให้สุกก่อนนะคะ ใส่หมูลงไปนะคะ หมูนี่จะเยอะกว่าหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่หมูลงไปนะคะ หมูนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วก็ หน่อไม้ใส่ที่หลังเพราะหน่อไม้มันสุกแล้วนะคะ ใส่พริกนะคะเพื่อนๆยายนิดชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะพริกแล้วก็ข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อก็คือข้าวสารเหนียวนะคะ แช่น้ำ ก็เอามาตำนะคะ ใส่เยอะนะคะ มันถึงจะอร่อยนะคะ ในการทำหมกหน่อไม้นะคะ เราไม่มีใบตองเราก็ทำเป็นหมกหม้อไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เครื่องปรุงอะไรเราใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องพิธีรีตองเอาความง่ายความสะดวกนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้คือ หัวหอมนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่อันนี้เราจะใส่ทีหลังนะคะ เกลือนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นนะคะ นิดหน่อยนะคะเผื่อมันจะเค็มเนาะ ใส่น้ำปลานะคะเพื่อนๆน้ำปลาก็ปรุงลงไปเลยนะคะ แล้วนี้ก็จะใส่อะไรแบบที่มันง่ายๆนะคะ ไม่ได้พิธีรีตองอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปคั่วนะคะ เอาไป ผัดคั่วๆนะคะ ให้มันสุกนะคะ แล้วเราค่อยใส่หน่อไม้ลงไปทีหลังนะคะ ก็จะคั่วให้สุกนะคะคั่วหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ซุปคนอลงไปนะคะ ซุปผักนะคะ อันนี้เป็นผักนะคะ ผักคนอนะคะ ก็จะเดือดแล้วเราก็จะใส่หน่อไม้กับเห็ดลงไปนะคะ หน่อไม้นี่คือมันมีใบยะนางอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ จะเป็นหมกหมูซะมากกว่านะคะเพื่อนๆหน่อไม้ก็มันไม่เยอะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรออะไร ผักมันจะได้นิ่มนะคะ คือไม่ต้องใส่อย่างอื่นเลยนะคะ ใส่อันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ มันจะหอมนะคะ หอมใบขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆ ขึ้นช่ายฝรั่ง ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยนะคะ หอมขึ้นช่ายนะคะ หมกหม้อนะคะ หมกหม้อหน่อไม้ ใส่เห็ด ใส่หมู ใส่ผัก ซาลารี่นะคะ ซาลารี่ฝรั่งนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะตั้งให้เขาเดือดอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คือปลาร้ายันนี้ก็ใส่ตอนที่ยันนี้ต้มตอนที่จะทำซุปหน่อไม้แล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ใส่แต่น้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ก็น่าอร่อยนะคะ ชิมดูแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเนาะ ทำง่ายๆเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ถึง10นาทีก็เสร็จนะคะเพื่อนๆ นี่เรียกหมกหม้อนะคะ เพราะเราไม่มีใบตองเนาะ เราก็ใช้วิธี หมกหม้อกันนะคะ หมกหม้อหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ ง่ายๆนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ